สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกๆท่านเนาะค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทาง อาจารย์สิงห์เนาะค่ะได้ยินว่าอาจารย์สิงห์เพิ่นเน้นให้แล้วค่ะ บนคู่เดียวล่างคู่เดียวเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเบิ่งมาฟังกันนะไปน้ำกันเนาะค่ะว่า อาจารย์สิงห์เพิ่นจะวงจะเน้นให้เป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม
เก้าตัวนะครับท่านผู้ชม
เอาสวัสดีค่ะคุณแม่
มาแน่บนล่าง
ชุดก้อนนี่มัน
ครับ
หาหนึ่งศูนย์มันออกเจ็ดหนึ่งออกศูนย์หก
ครับ
สี่งวดแล้วบ่ทันผิดอยู่
ครับ
ที่เฮ็ดมาทายมา
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
งวดก่อนมันก็เก้าหกหนึ่งมันก็เก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าเก้า
ครับ
ชุดก่อนนี่ก็แปดเจ็ดสามออกแปดเจ็ดสาม
ครับ
งวดนี้แปดสี่สาม
แปดสี่สาม
ภายในสองตัวกับสามตัวเลขบนถ้าบ่ติดอยู่นี่ผมว่าสิผิดแต่
เลขบนหรือล่างอาจารย์ทั้งมาทั้งบนทั้งล่าง
เออ มาแน่บนล่างครับ
มาแน่บนล่าง
อืม
ซื้อล่างก็ให้เบิ่งอยู่นี่ก่อน
ครับผม
ติดล่างครับ ซื้อบนก็ติดให้เบิ่งอยู่นี่ติดบนนำ
ครับ ครับ
เพราะมันบ่ทันพลาดอยู่
ครับผม
ค่ะ
เก้าปีแล้ว
อ่า ชุดนี้จะเป็นเก้าชุดเก้าตัวเก้าคู่นะพี่น้องแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าสี่หนึ่งสี่สาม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 หนึ่งแปดสองสามสี่ก็คือติดติดแปดสี่สามเนาะอาจารย์เนาะ
เออ ครับแปดสี่สาม
ครับติดแปดสี่สาม
เมื่อกี้ก็ให้ติดห้าศูนย์หนึ่ง
แมนหาศูนย์หนึ่ง
มันก็มาศูนย์หกบนล่างก็มาเจ็ดหนึ่ง
ครับ เจ็ดหนึ่งครับอาจารย์แมนครับผมอ่าเอา
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละครับ FC ก็รอเพราะว่าอาจารย์กะชุดบนอาจารย์วงให้ไปแล้วครับ
วงเนาะ
วงไปแล้วสามสามเนาะครับท่านผู้ชม
ร่วมนี่ร่วมร่วมเจ้าทายระบร่วมนี่
ครับ
ฮะ
ชุดร่วมนี่บ่ครับผมอ่าชุดบนล่างนะครับนี่ครับผมวิ่งล่าง
อืม
8 กับ 1 วิ่งบน 3 กับ4นะครับเนาะชุดสรุปล่างครับสรุปล่าง 8 1 8 3 8 5ครับสรุปบน 4 1 4 3 3 3 3 1นี่ครับชุดสรุปเป็นชุดบนล่างนะครับ
ครับ ครับทุ
อ่าก่อน
ทุนหน่อยเบิ่งหมองวงครับ
ครับ
ลางคนบ่เข้าใจจานเน้นเน้นให้แน่ว่าซั่น
ครับ อ่า
ตัววงนี่คือตัวเน้นครับ
ตัววงคือตัวเน้นอาจารย์ว่า
ให้เอาลายมาเน้นให้แน่ว่าซั่น
ครับผม ครับ
วิ่งก็ทุนหน่อยก็วิ่งตัวเดียวแปดล่างสามบน
ครับ
ทุนหลายก็กันหนึ่งกันสี่ไว้
อ่า
ค่ะ
อันนี้กันถ้าทุนหลายก็ตีเลยครับสามตัวซื้อไปเลย
ครับทุนหน่อยกับแปดหนึ่งแปดหาเนาะอาจารย์
แปดหนึ่งแปดหนึ่งหาครับ
ครับผมบนกันสี่สามสามสาม
เท่านั้นครับ
FC ก็มีคอมเมนต์มาหลายคนอยู่ว่าสามสามเป็นจังไหนคืออาจารย์คือมักสามสามเป็นเลขคือจะมายากแท้อาจารย์
พอซ้ำสามเป็นเลขมาอย่างมันก็มีสิทธิ์มาได้เพราะว่า
มีสิทธิ์มาได้
ว่าหลักหลักสิบหลักหน่วยมันตกสามนำกัน
ครับ หลักสิบหลักหน่วยตกสามคือกัน
อืมเกิดมันอภินิหารขึ้นมากก็เป็นสามสาม
ครับผม
ค่ะ
อ่าเอานะครับบานนี้ชุด
อืม แต่ว่าผมว่าสามกับสี่นี่มันติดหลักสิบของผม
ครับสามกับสี่แมนนี่ครับ หลายสำนัก
แยกว่าได้เลย
อืม
เลยเอามาทั้งสอง
ครับ
แต่มั่นใจสามหลายกว่าสี่
ครับ
สี่เป็นตัวรองไป
อืม
ต่อแปดเนี่ยผมว่าจังไดก็มีในราง
ครับ
อืม
อืม เอาครับชุดชุดที่อาจารย์วงอยู่ป่ะครับผม
อืมครับผม
ชุดที่อ่าชุดที่อาจารย์เขียนเป็นตัววงไว้ไหมครับเป็นวงกลมไว้
ครับ
ครับนี่ว่าอาจารย์ชุดที่
ชุดบน
นี่ครับมาครบบน
พี่ตัวเต็มมัน
ครับผมอืม
หกแปดสี่สามสองหนึ่ง
ครับ
หกตัวตั้ง แล้วก็ตัดมาเหลือห้าเหลือสี่
ครับ
แต่ว่างวดนี้มันจ่อคักเถอะเด้
ครับผม
ผมสิคัดจากหลักสิบหลักหน่วยนี่ผมคัดมันได้มันได้แค่หนึ่งสามสี่เท่านั้นเด้
ครับหนึ่งสามสี่
มาสิบหน่วยบน
ครับมาสิบหน่วยบน
ถ้าทุนหน่อยเวียนเอาอยู่นี่ครับ
ครับหนึ่งสามสี่
ถ้าต่อมันก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสี่สี่ถ้าบ่ต่อมักสามกับสามหนึ่งสามสี่
ครับ อืมครับผม
ถ้ามักสี่กับสี่สามสี่หนึ่ง
ครับ
บัดนี้มาครบสามตัวบนของผมเนี่ยมันเด็กครูศูนย์สองสี่หกแปดตัดมาแล้วเหลืออยู่สี่หกแปด
ครับ
ตัดมาอีกเหลือสี่กับหก
สี่กับหก
มาพี่หลักร้อยสองตัว
หลักร้อยศูนย์สองสี่หกแปดงวดนี้
อืม
FC ที่ถามมาหลักร้อยได้พี่น้องครับของอาจารย์สิงห์หลักร้อยงวดนี้เป็นคู่ศูนย์สองสี่หกแปดได้พี่น้องนะ
คู่ ตัดมาเลยเหลือสี่หกแปด
ครับเหลือสี่หกแปด
ตัดมาอีกเหลือสี่หก
เหลือสี่กับหก
อยู่นี่สามตัวเลย
โอ้ หลักร้อยนี่คือใส่สี่กับหกด้วยพี่น้องเด้อ
เออสี่กับหกครับ
ครับนะครับ
ถ้าบ่มักสี่กับหกก็จับเลยศูนย์สองสี่หกแปดใส่เป็นเลขคู่
ครับ อ๋อ
เพราะมันเข้าขีดสองงวด
แล้วของอาจารย์เพิ่นเน้นสามสามร่องสี่สามพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าถ้าชุดในมาครบบนมีสี่หนึ่งด้วยครับสี่หนึ่งด้วยสี่หนึ่งสามหนึ่งด้วยแล้วแต่ผู้มักนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
มี
แมนครับสี่สี่หนึ่งก็มี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ครับ
แปดตัวนี้ลงทุนตัวละสองร้อยกับเงินแสนนะครับ
อืมครับผม
ตัวนี้ลงมันลงทุนหน่อยครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าสองตัวลงทุนหลาย
สี่ ครับวงกลมกับสามสามตัวรองสี่สาม
ครับ
นะครับผมถ้าจับในชุดหนึ่งจะเป็นสี่หนึ่งสี่สามสี่สี่สามหนึ่งสามสี่สามสาม
ครับ
ครับชุดบนชุดล่างครับอาจารย์
ครับถ้าถ้าทุนหน่อยก็ให้เบิ่งที่วงเด้อ
ครับผม
ลางคนถามว่าอาจารย์วงแน่ๆเน้นแน่ๆตัววงนี่คือตัวเน้นครับ
ค่ะ
ครับ
หนึ่งสองนี่สองคู่นี่ครับ
ครับ
วิ่งสามตัวเดียวก็ได้ โอเคบนครับ
ค่ะ
อันนี้ล่างบ่นี่
ชุดล่างนะครับเนาะ
เออเฮ็ดจังไดก็มีแค่สามตัวนี้ก็
ครับผมอืม
อืม
ชุดล่าง
ชุดล่างนี่ วิ่งแปดครับ
ครับ
ล่องหนึ่งครับ
วิ่งแปดลองหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ทุนหน่อยใส่แปดตัวเดียวเลย
ครับผม
วิ่งแปดตัวเดียวเลยเลยมาในของผมนี่แปดมาหลักสิบ
ครับ
หาหนึ่งสามมันก็ต้องเป็นหลักหน่วย
อืม
ถ้าแปดมาหลักสิบเลยกับแปดห้าแปดหนึ่งแปดสาม
เท่านั้น
ครับ
นะครับ
เม็ดเดียวแปดหนึ่งครับ
เม็ดเดียวแปดหนึ่งอื
อืม
ม
อืม
ตรงๆเนาะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับแต่ว่าสามคู่นี่ก็ถือว่าบ่เยอะได้อพี่น้องเด้อ
บ่บ่หลาย
แปดห้าแปดหนึ่งแปดสามนี่
ซื้อเบิดเลยครับ
ครับทั้งสามคู่เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้เน้นหนักนะจักหน่อย
ครับแปดหนึ่งนี่ให้เน้นหนัก
เออ ที่เหลือก็เน้นรองลงมา
อ่า ครับผม
เออ
ค่ะ
ฝันไปอาจารย์มาเนี่ยฝันดีป่ะฝันประกอบป่ะ
ยังบ่ได้ฝันยังเงียบอยู่
แล้วในฝันยังเงียบอยู่เนาะ
ก็ฝันเอาไว้
เออ ครับผม
FC โทรมาอาจารย์ฝัน
เออ
บอกเลยเด้อ
เออ
ห่วยฝันคันฝันก็บอกแล้วว่าอืม
ครับ อืม นี่ครับท่านผู้ชม วิ่งล่างวิ่งแปดรองหนึ่งนะครับเนาะครับก็ชุดล่างนี้นะครับ ชุดล่างนี่พี่น้อง
ครับ
แปดหนึ่งนะครับ อยู่ในตัววงนะครับ
ครับ ครับ
สามคูมีแปดหาแปดหนึ่งแปดสามนะครับท่านผู้ชมอืมชุดบนสามสามสี่สามนะครับ ถ้าเต็มชุดของอาจารย์มินีน้ำเด้อพี่น้องเด้อสี่หนึ่งสี่สามสี่สี่สามหนึ่งสามสามสี่สามสาม
หกชุดครับ
เอาชุด
ตัดแล้วเหลือสองชุด
ครับ อืม คัดตัดมาให้คือสามสามรองสี่สาม
ถ้าทุนหลายก็ตีเลยครับหกชุด
หกชุดไปเลย
ครับผม
ส่วนล่างนี่แค่สามชุดเนาะอาจารย์เนาะ
สามชุดครับผม
อืมแปดที่อาจารย์ล่างนี่
แปด
แปดมาวะ
แปดมา
อืม
มาครับ
มาคักครึ่งวัดอืม
ผูกไว้ผูกไว้ก็เสียขาด
ผูกไว้กับอยู่
เออ สูตรมันเป็นจั่งซั้น
ผูกไว้กับอยู่อืม
มายังเป็นพระเอกเลย
เออ
ค่ะ
งานเลขวิ่งอาจารย์ที่ว่าแมนเด้อท่านผู้ชมเด้อท่านใดที่ได้อ่าได้รับชมที่ผ่านมาอาจารย์เนาะ
ครับครับ เออ เด็กวิ่งกับบ่ทันพลาดบ่ทันพลาดอยู่แต่จับจับคู่บ่ค่อยเข้า
เออเลขวิ่ง จับคู่กับ
วิ่งหนึ่งล่าง
เจ็ดสามกับเขาอยู่อาจารย์กับพึ่งแต่อืมงวดเมื่อกี้นี่แหละจับคู่
เออ
หลุดอยู่
อันผมไปให้วิ่งหนึ่งล่างกับเขาอยู่แต่ไปจับคู่หาหนึ่งมันเลยออกมันเลยออกเกียรหนึ่ง
ครับ นกอาจารย์เจ็ดหนึ่ง ครับผม
แต่ว่าผู้ดวงดีก็ไปซื้อหาหนึ่งมีเท่าใดกวดระเบิดกับติเลขครั้งที่สี่หาหาหนึ่ง
แม่นครับเลขท้ายสามตัว
ค่ะ
FC ส่งมาให้เบิ่งหลายคนอยู่
ครับห้าห้าหนึ่ง
อืม
ผมกาไปเลขลอตเตอรี่มาผมเป็นเลขเจ็ดห้าหนึ่งอาจารย์สี่ใบผมดิแล้วก็หกห้าหนึ่งอีกสองใบ
นี่
โอ้ย
โอ้
ผมเลยเสียดาย
หา หาหาหนึ่งหา
ของข่อยสี่หาหนึ่ง
เออ
หาหนึ่งบ่เข้าบ่
หาหนึ่งบ่ได้ อาจารย์ว่ามีหาตัวนี้ว่ามีพันไปได้เจ็ดห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งครับผม
เออ เลขดวงเนาะ
เออดวงครับเสียดาย
ไปบอกพระเอกหมอลำพระเอกหมอลำก็ถืออันขอบคุณแม่เด้อเพิ่นว่า
เออ
เออ
นะครับน่าจะหมด
ค่ะ
เออแต่ว่า
ที่แล้วหาหาหนึ่ง
FC ก็ได้หลายอยู่แล้วไปตีหาหาหนึ่ง
ครับ หาหนึ่งแมนอยู่ครับเพราะว่าลางคน
ซุ่มวิ่งหนึ่งก็ดีไป
แมนครับเพราะว่าอาจารย์ก็ยังมาห้าหนึ่งล่างนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม อ่า
คนลางคนก็ไปหาลอตเตอรี่กับมีตั้งแต่สี่หาหนึ่งหาหาหนึ่งหกหาหนึ่งเจ็ดหาหนึ่งแล้วแต่ผู้จะโชคดีผมพันได้หกหาหนึ่งกับเจ็ดหาหนึ่ง
ก่อนเลยสี่หาหนึ่ง
แต่ว่าเลขบนผมก็ให้วิ่งหนึ่งกับศูนย์
วิ่งหนึ่งกับศูนย์แมน
มันไปเข้าศูนย์
มาศูนย์นะอาจารย์เนาะ
ผมก็สั่งน้ำหนักอยู่เพราะว่าหลักร้อยมันขีดถ้าหนึ่งมามันก็เป็นแค่หลักร้อย
อืม ครับ อืม ครับผม
ศูนย์ศูนย์มาสิบหน่วยได้บัดนี้บ่มันคู่คู่
ครับ อ่า
เออ
เอาอาจารย์ย้ำหลักหลักร้อยให้ FC นะหลักร้อยงวดนี้
คู่ครับ
หลักร้อยคู่ได้อพี่น้องเด้อศูนย์สองสี่หกแปด
เออ ตัดแล้วเหลือสี่หกแปด
ตัดมาแล้วเหลือสี่หกแปด
ครับ
แล้วก็ตัดมาอีกเหลือสี่กับหก
ครับ
อ่า หลักร้อยคือเน้นคู่ได้อพี่น้องเด้อ
เออ
ผู้บ่อยากตัดก็
ครับเอา ผู้ไปตัดกระจับหลักร้อยใส่เลยคู่
มานี่มานี่รักน้อยบนขี้แค่ครับ
หลักหน่วยบนเป็นขี้
ครับ
หลักหน่วยบนเป็นขี้กับสาม
สามกับหนึ่งครับ
สามกับหนึ่งอืมเอาแคปหน้าจอพี่น้องแล้วอาจารย์เป็นแคปทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อ
ครับ อ่านี่ผมจะไว้สามกับหนึ่งแค่นั้น
อ่าครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอนะครับเนาะชุดบนชุดล่างครับอาจารย์วงให้แล้วนะครับเนาะตัวใดเน้นตัวใดร่องเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ตามนี้ครับผมชุด 3 ตัวนํนี่ครับชุด
ครับ
3 ตัวอ่า
แต่ว่าหลักสิบบนนะมันตัดบ่ขาด
ครับ
ผมได้จับสองตัวเลยสี่กับสาม
อืมครับผม
ค่ะ
มันบ่ลงตัว
ครับ
อืม
หลักร้อยคู่ หลักหน่วยบนขี้แต่หลักสิบมันบ่เข้ากันไม่ไปขี้กับคู่
ครับ อืม
ผมก็เลยจับสามกับสี่เป็นหลักสิบไปเลย
ครับ
ตอนตัวท้ายนั่นแม่นเลขคี่ผมจับหนึ่งกับสาม
ครับ
หลักร้อยผมจับสี่กับหก
ครับ
นี่ที่ผมเขียนลงนี่แหละ
ครับผม เอาขอบคุณอาจารย์ครับผมนะ
ค่ะ
ครับผม
เนาะขอบคุณ FC ทั้งช่องทุกท่านนะครับเนาะขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ